เอาแล้วเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อม แด่องค์ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่องค์พระธรรม ขอนอบน้อมแด่องค์พระอริยสงฆ์ และขอนอบน้อม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่บุญมาทิตาเปโมหลวงปู่วันอุตตโม หลวงปู่จวนกุลเชฏโถหลวงปู่สิงห์ทองธรรมวโร และหลวงปู่สุภัสสุขกาโม พระอริยเจ้าทั้งห้าณ วัดป่าห้าพระองค์หรือว่าวัดปัญจบูรพาจารย์ ขอเจริญพร บรรดาพี่น้องญาติโยมสาธุชน ที่เข้ามารับฟังรายการบรรยายธรรมะ ธรรมะสบายใจ ทางวัดปัญจบูรพาจารย์หรือว่าวัดป่าห้าพระองค์แห่งนี้ ช่วงเวลา หนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไป วันนี้ อาตมาภาพ มาพบกับพี่น้องญาติโยม ก็ตรงกับ เย็นวันศุกร์ เย็นวันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวัน ธรรมสวนะคือวันขึ้นแปดค่ำเรียกว่าวันพระวันพระเล็ก ไม่ใช่วันพระใหญ่ถ้าเป็นวันพระใหญ่ก็วันที่ วัน ขึ้นสิบสี่ค่ำหรือว่าขึ้นสิบห้าค่ำหรือว่าวันแรมสิบสี่ค่ำ สุดแท้แต่ว่า วันไหนจะเป็นวันดับ วันนี้เป็นวันขึ้นแปดค่ำ เดือนสี่ เมื่อวานนี้ มาพบกับญาติโยม ได้เกริ่นเอาไว้ว่าจะพูดจะคุยเรื่องของ การเตรียมงาน ในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงของงานประจำปีของวัดป่าห้าพระองค์ เรายึดถือยึดมั่นเอา วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนของทุกๆปีเป็นวัน มหาบุรพาจารย์ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ย เราเตรียมงานไว้แล้ว ใช้จ่ายด้วยงบประมาณไปพอสมควรแต่ว่าการจัดงานก็ไม่เกิดขึ้นเนื่องจากว่า ปีที่แล้วนี่ก็ โรค ระบาดโควิด สิบเก้า มาขวางทางบุญของเราเอาไว้ ก็เลยทำให้ไม่ได้จัด นี่ปีที่แล้วแล้วมาปีนี้ก็ เช่นกัน ปีนี้ก็เช่นกัน <coughs> แต่ว่าเราก็ยัง ไม่ได้เตรียมงานคือว่าเรายังไม่ได้ ลงทุนอะไรใหญ่โต บางทีบางบางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะจัดงานวัดนี่จะต้องมีการลงทุนด้วยหรือ ลงสิโยม <laughs> ไม่ลงก็เป็นงานไม่ได้ ไหนจะต้องจัดพิมพ์ พิมพ์ซองบอกบุญพิมพ์ฎีกาบอกบุญผ้าป่าสามัคคี ทำป้ายประชาสัมพันธ์ จัด หนังสือจัดเอกสารเตรียมงานในการนิมนต์ พระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดต่างๆทำอะไรมากมายหลายอย่างที่จะต้องเตรียมงานให้มันพร้อม แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์องค์เณรที่จะมาปฏิบัติมาปฏิบัติธรรมมาเป็นผู้แสดงธรรมะในวันต่างๆนี่ก็ต้องทำ แต่ว่าปีนี้ ไม่แน่ใจว่าเราจะ ทำได้หรือเปล่าเนื่องจากว่า เหตุ เหตุแห่งโควิด มันก็ยังไม่ ไม่สางซา ดูในข่าวคราวต่างๆก็ ดูค่อนข้างที่จะ ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวัน แต่ถึงกระนั้นก็ทำให้เราชาวพุทธในพื้นที่ ตั้งหลักได้คือไม่ตระหนกตกใจ มันมาอย่างไงเราก็ต้องเตรียมตัวรับมันแต่เพียงแต่ว่าเราจะงด งดกิจกรรมต่างๆที่ เคยจัดแล้วก็ไม่จัดอย่างนี้เพราะว่า ครูบาอาจารย์ทางพระเดชพระคุณเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด ท่านก็สั่งกำชับว่า ให้ระงับการจัดงานที่มีจำนวนคนมากๆ เอาไว้ก่อน คือให้ ให้งดการจัดงานที่มีจำนวน ประชาชนมารวมตัวกันมากๆเอาไว้ก่อนเช่นการปฏิบัติธรรมเราก็งดเหมือนกัน แล้วก็งาน มาทอดผ้าป่าสามัคคีเราก็งดเหมือนกันดังนั้นปีนี้ก็อยากจะเรียนให้บรรดาพี่น้องญาติโยมได้ทราบว่า ผ้าป่าสามัคคีในเดือนธันในเดือนเมษายน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่ก็คงจะ ชะลอไว้ก่อนงดกันไว้ก่อนเหมือนกัน จนกว่าสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าโรคระบาดมันจะ ซาลงไปหรือว่าหายไปก่อนถึงจะต้องทำใหม่ถึงจะได้ถึงจะได้ได้เตรียมตัวใหม่ แม้ว่า เราจะไม่ได้จัดงานสองปีแล้วก็ตาม จริงๆแล้วการที่เรา พยายามจัดงานให้ได้ทุกปีทุกปีนี่ก็เนื่องจากว่า วัดเรายังเป็นวัดเล็กๆยังเป็นวัดที่ต้องการทุน เพื่อที่จะ ช่วยในการ ก่อการสร้างเสนาสนะต่างๆถ้าเราไม่จัดงานเราก็ไม่มีทุนที่จะ ก่อสร้าง เรา ได้ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ไว้แล้วว่าปีนี้ เราจะสร้างโบสถ์หรือว่าสร้างอุโบสถ แบบแผนแบบแปลนต่างๆก็เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่า สถานที่ของเราก็เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ วางศิลาฤกษ์อย่างเป็นทางการ ก็เลยยังไม่ได้บอกบุญ ให้กับพี่น้องญาติโยมสาธุชนให้ได้รับรู้รับทราบอย่างเป็นทางการด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ต้อง อ บอก ไปทางสื่อทาง ทางเว็บไซต์ทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube เหล่านี้แหละเพื่อที่จะให้ญาติโยมได้รับรู้รับทราบกัน ว่าปีนี้การทำบุญ ประจำปีหรือว่าการทำบุญ ทักษิณานุปทาน อุทิศบุญให้แก่ครูบาอาจารย์ทั้งห้าพระองค์ อาจจะได้ทำในลักษณะไม่ใหญ่โตมากเกินไปเราอาจจะทำเล็กๆเพื่อเป็นการ อุทิศบุญให้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่ว่าจะไม่ได้ทำผ้าป่าอะไรทำนองนี้ ก็บอกบุญให้กับพี่น้องญาติโยมทราบเดี๋ยวบางท่านไม่ไม่เข้าใจอาจจะคิดว่าเอ๊ะปีทุกๆปีเห็นในช่วงเดือนเมษายนมีบุญประจำปีมีบุญผ้าป่าทำไมปีนี้ไม่มี ก็ขอให้เข้าใจซะว่า ปีนี้ถูกระงับด้วยเหตุ โรคภัย โรคระบาดโควิดก็เลยต้องงดไปก่อนเนี่ย เพราะว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็คือบุรพาจารย์ ถ้าพูดตามหลักแล้ว พ่อแม่ หรือว่าพ่อแม่นี่เป็น เป็นครูเป็นครูคนแรก ญาติโยมทุกๆคนทุกๆท่านก็มีพ่อมีแม่เหมือนกัน เเวลาจะทำบุญก็นึกถึงพ่อนึกถึงแม่ พ่อแม่นี่ท่านเปรียบเหมือนกับ เป็นครูคนแรกของของลูก ครูคนแรกของลูกคือพ่อคือคือแม่ พ่อแม่เป็นคนสอนให้ลูกหัดเดิน เดินหัดยืนหัดตั้งไข่ ก็ต้องพ่อต้องแม่นี่แหละเป็นคนสอนให้ ยืนให้เดินให้ตั้งไข่ซะก่อน ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วใครจะมาสอนให้ลูก ส่วนครูคนถัดไปก็คือครูในโรงเรียนคือครูผู้ให้วิชาความรู้ให้วิชาการ ดังนั้นครูคนแรก ของ ลูกก็คือพ่อคือแม่ ลูกๆทั้งหลายก็ควรจะจดจำไว้นะ ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่เนี่ยเรา เราจะเป็นยังไงใครจะพาเราหัดเดินใครจะพาเราตั้งไข่ ใครจะพาเรา สวมเสื้อผ้าอาภรณ์ มันต้องมีคนสอนทุกๆอย่างทุกๆชนิด ต้องเริ่มแรกจากพ่อจากแม่ซึ่งเป็นครูมาก่อนนั่นเอง แล้ว ประการที่สองพ่อแม่นี่เป็นอะไรได้บ้างพ่อแม่นี่เป็นครัว เป็นครูและเป็นครัว ครัวนี่หมายถึงอะไร ครัวก็หมายถึงแหล่งที่มาของอาหาร อาหารนี่มาจากครัวครัวก็มาจากพ่อจากแม่นั่นแหละเป็นผู้หามาให้ ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้ว แล้วใครจะหาอาหารการกินมาให้เราก็ยังแบเบาะเราก็ยัง เดินไปไหนมาไหนหากินเองไม่ได้แหละ จนกว่าจะ อายุ บรรลุนิติภาวะหรือถึงถึงจะหากินเองได้ บางคนเนี่ย วัยรุ่นแล้วก็ยังหากินเองไม่ได้ต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่อยู่นะ ไม่ใช่หาตื่นขึ้นตื่นเช้าขึ้นมาแล้วหากินเองได้เลยไม่ใช่ บางคนก็ต้องหาพ่อหาแม่อยู่ เป็นครูแล้วเป็นครัว อาหารการกินตื่นเช้าขึ้นมานี่ก็พ่อแม่แหละจัดแจงอาหารการกินให้จนกว่าจะออกนอกบ้านได้ ไปเรียนหนังสือได้ต้องกินข้าวซะก่อนก็พ่อแม่หาให้นี่เราเขาเรียกว่าพ่อแม่เป็นครัวด้วย อันดับต่อมาก็คือ พ่อแม่เป็นคลัง เป็นคลังให้แก่ลูก หมายความว่า เวลาลูกจะไปไหนจะเดินทางไปใกล้ไปไกลไปโรงเรียน ไปเที่ยวไป อะไรต่างๆเนี่ยก็ยื่นมือมาที่คลังนั่นแหละพ่อจ๋าขอตังหน่อยแม่จ๋าขอตังหน่อยจะไปโน่นไปนี่ก็ต้องขอจากพ่อจากแม่นั่นแหละจะไปขอจากใครดังนั้นถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็ไม่มีคลัง ใครจะเป็นคลังให้เนี่ยเป็นถึงสามอย่างเลยนะเป็นครู เป็นครัวเป็นคลัง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ให้แก่ลูกๆเท่านั้นเอง นอกจาก ครัวคลังแล้ว พ่อแม่ก็ยัง เป็นช่าง <laughs> เป็นช่างคนแรกให้แก่ลูก เป็นช่างคนแรกให้แก่ลูกนี่หมายความว่ายังไง ช่างตัดผมอาจแม่ก็จะอาจจะเป็นคนตัดผมให้ลูกก่อนพ่อเป็นคนตัดผมให้ลูกก่อนก็ก็หรือว่า ตัดผมไฟพ่อกับแม่ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ตัดผมให้ลูกก่อนนี่ก็พ่อกับแม่นะนี่เป็นช่างเป็นช่างตัดผมให้ ช่างตัดเสื้อตัดผ้าตัดอะไรต่างๆก็พ่อแม่ทำก่อน ถึงจะทำได้เป็นช่างให้แก่ลูกคน คนคนคนแรกเป็นช่างคนแรกของลูก ตัดเสื้อผ้าอาภรณ์ชุดหลับชุดนอนชุดโรงเรียนชุดกีฬาอะไรต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่มาจากพ่อจากแม่ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าพ่อแม่จะบางท่านจะไม่ได้ตัด แต่พ่อแม่ก็ต้อง เป็นคลัง เอาเงินจากคลังแหละไปซื้อหามาให้แก่ลูก แล้วสุดท้ายก็คือ เป็นหมอ พ่อแม่นี่เป็นหมอ คนแรกของลูก เวลาลูกเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ต้องอาศัยหมอคนแรกที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดนั่นแหละ ลูกยังแบเบาะยังกินนมไม่เป็นเอง พ่อแม่ก็ต้องประคับประคอง กินยาไม่เป็นเองพ่อแม่ก็ประคับประคอง เวลาตัวร้อน เจ็บไข้ได้ป่วยกลางค่ำกลางคืน โอ้ยพ่อแม่นี่แทบจะ น้ำตา เร็ดน้ำตาไหลร้องห่มร้องไห้ ยิ่งลูกเลี้ยงยากๆเนี่ยร้องพ่อลูกร้องไห้พ่อแม่ก็ร้องไห้ไปด้วยเนี่ย จริงหรือไม่จริงก็ลองลองดูถามตัวเองดูนะคุณโยมนะ ถามตัวเองดูเพราะฉะนั้นลูกๆเนี่ย บางทีบางครั้งนี่อย่าคิดอย่าคิดว่าตัวเองแน่ <laughs> มันไม่แน่ดอกนาย พ่อแม่ต้องดูแลเรามาก่อน เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยพ่อแม่นี่แหละเป็นคนเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ เวลาร้อนพ่อแม่ก็ พัดก็วีให้สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีพัดลมมันไม่มีห้องแอร์มันไม่มีอะไรที่จะทำความความเย็นให้แก่ลูกก็พ่อแม่นี่เป็นพัด เอาพัดเอาผ้าผ่อนหรือไม่หรือไม่ก็เอากระดาษ เอาไม้ไผ่มาสานเป็นพัดแล้วก็พัดวีให้ลมมันผ่านไปยังลูกเนี่ยให้ได้เย็นสบายสบายกับพ่อแม่เป็นคนพัดให้ เนี่ย เวลา ปวดหัวตัวร้อนพ่อแม่ก็ต้องฝนยา ยาสมุนไพรยารากไม้อะไรต่างๆเหล่านี้ในชนบทในบ้านนอก ที่อยู่ห่างไกลความเจริญ หามดหาหมอก็ไม่ทันต้องอาศัย ผู้เฒ่าผู้แก่หรือหมอโบราณหมอสมุนไพรนั่นแหละ พ่อแม่ก็ต้องไปหามา ยาบางประเภทก็เอามาต้มบางประเภทก็เอามา มาฝนใส่น้ำให้ลูกได้ดื่มได้กินกัน เนี่ยพ่อแม่ก็เป็นคนเป็นหมอคนแรกให้แก่ลูก เนี่ย เด็กๆก่อนที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยต้องผ่านการประคับประคอง ดูแลประคบประหงมจากพ่อจากแม่อย่างดีที่สุด ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่เป็นผู้ทำให้เนี่ยเราจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เนี่ย เราลองคิดดูก็แล้วกันนะคุณโยมนะถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็ทำให้คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ คิดถึงบรรพบุรุษปู่ย่าตายายของเรา เป็นคนที่มีพระคุณแก่เรา ไม่สมควรที่เราจะไปลบหลู่ดูหมิ่นไม่สมควรที่เราจะไป ดูถูกดูแคลนความ สามารถของพ่อของแม่ ในสมัยเก่า เราเติบโตมา ยุคของอาตมาเนี่ยยัง ยังเติบโตมาในยุคของ ของแม่ แม่เคี้ยวข้าว <laughs> คนญาติโยมคนไหนเคยเคยกินข้าวข้าวหมกนะข้าวหมกที่ จะจากแม่เคี้ยว เออนี่ <laughs> อาตมาเคยได้กินนะคุณโยมนะ เออเคยได้กิน เออแม่เคี้ยวข้าวเหนียว เคี้ยวจนละเอียด เคี้ยวจนละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ คายลงมาใส่กระทงใส่ใบตอง ห่อให้เป็นหมกแล้วก็เอาไป ย่างไฟอีกทีหนึ่งนี่ อืมเนี่ยเติบโตมาได้เหมือนกันนี่ แต่ทุกวันทุกสมัยนี้นี่เขากินอาหารแบบสำเร็จรูป กินนมก็นมชงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือไม่ก็เป็นนมผง นมกระป๋องต่างๆที่เขา เอ่อ เอามาชงใส่น้ำร้อนให้ลูกได้ดื่มได้ทานกันทันทีทันใด แต่สมัยก่อนนี่กว่าจะได้เนี่ยโอ้ยมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน สงสารพ่อสงสารแม่ อาตมายังคิดเลยว่าตอบแทนบุญคุณของท่านยังไม่ได้เท่าไหร่เลย ท่านก็ต้องจากไปซะก่อนก็มี ลองลองคิดดูนะคุณโยมนะ คนที่เคย ได้ดูแลพ่อแม่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนา คนที่ยังไม่ได้เคยได้ตอบแทนบุญคุณเลยพ่อแม่ต้องกลับไปก่อนด้วย บุญวาสนาด้วยโรคด้วยภัยอะไรต่างๆก็สุดแท้แต่ นั่นแหละเขาเรียกว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง คนที่ได้ดูแลพ่อดูแลแม่เป็นบุคคลที่มีบุญมีวาสนาเป็นมงคลอันสูงสุด เวลาท่านอยู่ เราก็ดูแล ปกปักรักษาเวลาท่าน อยู่เราก็ได้ ดูแลอุปถัมภ์อุปถากเวลาท่านจากไปแล้วเราก็ยังได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่พ่อแก่แม่ของเราซึ่งเป็นบุพการีทำเป็นตัวอย่างให้แก่ลูกให้แก่หลานให้แก่เด็กรุ่นใหม่เขาได้เห็นว่านี่แหละคือผู้มีพระคุณ แต่ที่บางครั้งบางคราวนี่พอทำไปแล้วเนี่ย ก็ บางคนเนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันว่าทำไปเพื่อให้ลูกรู้ให้ลูกรู้เพื่อว่าเราเขาจะได้ สำนึกเขาจะได้สำเนียกว่าเรานี่แหละเป็นคนที่มีพระคุณของเขา <laughs> แต่ว่าแต่ว่า ถ้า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 จะเป็นการเรียกร้องถ้าจะเป็นการเรียกร้องบุญคุณเนี่ย เด็กมันรู้ทันนะเด็กมันรู้ทันเพราะฉะนั้นอย่าไปเรียกร้องเลย <laughs> อย่าไปเรียกร้องเลยทำไปก็ทำธรรมดานั่นแหละ อย่าทำให้เขารู้ว่าเราต้องการ เรียกร้องบุญคุณ เรียกร้องบุญคุณจากเขาเราทำไปแล้วแต่เขาจะคิด เขาคิดได้เขาก็ทำของเขาเองเขาคิดไม่ได้เขาก็แล้วแต่เขา ก็นี่ก็พ่อแม่ สุดแท้แต่พ่อแต่แม่ อยู่ในยุคในวัยแต่ละวัยแต่ละประเภทแต่ละอย่างมันแตกต่างกัน ถ้าหากว่า เกิดมาในยุคนี้นี่ก็สบายหน่อย เกิดที่โรงพยาบาล มีอาหารการกินเพียบพร้อม แต่ว่าเกิดในสมัยย้อนหลังไปสัก สี่สิบห้าสิบปีเนี่ย โอ้โหเป็นตายเท่ากันไม่รู้ <laughs> หมอทำคลอดก็คือชาวบ้านคือคนเฒ่าคนแก่หรือว่าหมอตำแยนั่นเอง เออมันแตกต่างกันยุคสมัยนี้ อย่างดังนั้นก็ เกิดในสมัยนี้ก็ถือว่าโชคดีโชคดีไป ความทันสมัยของแพทย์ของหมอ ก็ทำให้เราได้รับความปลอดภัยมากขึ้น แต่ว่าที่ไปที่มาอย่าลืมก็แล้วกันว่าเรามาจากไหนอย่างไรถ้าเราไม่ลืมตัวลืมตน เราก็ต้องอ ตอบแทนบุญคุณให้พ่อให้แม่จนได้เหมือนกับที่อาตมาคิดเอาไว้แล้วว่าคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่หลวงปู่ทั้งห้าพระองค์รวมทั้งองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้เป็นมหาบูรพาจารย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งห้านี่เราจึงนับนับไว้ยึดไว้ เป็นที่สูงเป็นบูรพาจารย์ที่เคารพนับถือ เราก่อนหลับก่อนนอนเราก็กราบก็ไหว้รำลึกนึกถึงบุญคุณของท่าน แม้ว่าท่านจะไม่ได้สอนเราโดยตรงแต่ว่าเราก็ยึดถือปฏิปทา คือการประพฤติการปฏิบัติในคุณงามความดีของท่าน เราจะได้เดินตามร่องตามรอย ตามรอยบาทรอยเท้า รอยมือรอยตีนของหลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเหมือนกับเราได้เดินตาม รอย มือรอยเท้ารอยตีนของคุณพ่อคุณแม่ ยึดถือในทางคุณงามความดีสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ ดีที่เป็นมงคล ที่เป็นบุญเป็นกุศลเราก็ยึดตาม สิ่งไหนที่มันไม่ดีเราก็ไม่เอาเราก็สละเราก็ไม่ยึด ไม่ยึดถืออันนี้ถือว่าเป็นการ ทำคุณงามความดีตามวิถีชีวิตของครูบาอาจารย์ของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นกุศล เเพราะฉะนั้นก็บอกกล่าวไปยังพี่น้องญาติโยมนะปีนี้เราไม่ได้เราไม่ได้ทำบุญ เนื่องจากว่าเป็น เป็นเหตุแห่งโรคระบาดโรคโควิด มาสองปีแล้ว <laughs> โควิดมันมาเยือนสองปีแล้วในช่วงเวลาเดือนเดือนมกราคมกุมภามีนา แล้วเมษามันก็ยังไม่ไปยังไปไม่หมด ถ้ามันหมดแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีก่อนที่มันจะไปอย่างหมดอย่างหมดจดอย่างอย่างไม่มีอะไรเหลือนี่ก็เราก็ต้องช่วยกันขจัดปัดเป่า ตามที่ทางรัฐบาล ตามที่ทางหน่วยงานราชการเขาให้คำแนะนำ คือช่วยกัน ช่วยกันรักษาช่วยกันดูแลความสะอาดเรียบร้อยช่วยกันส่งข่าวอย่าปิดบัง อย่าปิดบังข้อมูลข่าวสาร ให้กับทางราชการถ้าหากว่ามีเหตุการณ์ต่างๆที่สมควรที่จะแจ้งที่สมควรที่จะเปิดเผยก็รีบเปิดเผยต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพื่อที่จะได้หาทางในการขจัดปัดเป่าในการ ดูแลรักษาให้เกิดความ ปลอดภัยแก่ชีวิตของผู้คนโดยทั่วไปถ้าเราปิดบังไม่ยอมบอกความจริง เดี๋ยวโรคมันก็ ไปตามไทม์ไลน์ไทม์ไลน์เราปิดบังเราเราไม่บอกความเป็นจริงว่าวันนั้นวันนี้เราไปที่โน่นที่นี่ เราปิดบังไว้เราก็ มันก็เป็นเหตุให้ คนอื่นติดเชื้อไปโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่นั้นก็ฝากไว้กับพี่กับน้องกับญาติกับมิตรกับทุกๆท่านทุกๆคนนะ ถึงแม้ว่าปีนี้เราจะไม่ได้ทำบุญ ทำบุญผ้าป่าสามัคคีทำบุญใหญ่ แต่ว่าอาตมาก็อาจจะ อาจจะ พาพี่น้องญาติโยมไปทำบุญเล็กๆที่ต่างจังหวัดก็ได้เพราะว่าวัด ที่ต่างจังหวัดนั้น ยังเป็น วัดที่กันดาร ยังเป็นวัดที่ทรุดโทรม ยังเป็นวัดที่อยู่ห่างไกลสายตาจากพี่น้องญาติโยมจากสาธุชนอีกมากมาย อย่างเช่นอาตมา กลับบ้านกลับบ้านเกิดเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ ก็ไปเห็นวัดเก่าที่บ้านเกิด ที่จังหวัดศรีสะเกษ กุฏิหลังนั้นนี่ตั้งแต่อาตมาเป็นสามเณร <laughs> ตั้งแต่อาตมาเป็นสามเณรอยู่ปัจจุบันก็ยังอยู่แต่แต่ว่าอยู่ด้วยความ ทรุดโทรมด้วยความซวนเซแล้วล่ะ ทั้งเสาทั้งหลังคาทั้งอาคารอะไรต่างๆก็ น่าจะ น่าจะพอๆกับอายุของอาตมาก็คือหกสิบกว่าแล้วไปเห็นทีไรก็ อยากจะ อยากจะปฏิสังขรณ์อยากจะบูรณะแต่เราก็ไม่มี เรียกว่ายังไม่มีไม่ยังไม่มีเงินไม่มีไม่มีทองที่จะ ไปปฏิสังขรณ์ได้ด้วยตัวเราคนเดียวคงทำไม่ได้ดังนั้นถ้าจะทำก็คงจะบอกบุญ บอกญาติบอกพี่บอกน้องบอกญาติบอกโยมช่วยกันคนละคนละนิดคนละหน่อย ปฏิสังขรณ์กุฏิหลังหลังที่เคยอยู่ตั้งแต่เป็นสามเณร มา จนบัดนี้ก็ ห้าสิบหกสิบปีแล้วหกสิบกว่าปีแล้ว ก็ต้องบำบำรุงปฏิสังขรณ์เพราะว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็เป็นกุฏิที่เคย เคยอยู่เคยอาศัยเคยร่ำเคยเรียนเคยพักเคยผ่อนอยู่ในวัดวาแห่งนั้น ไปเห็นทีไรก็ยังเหมือนเดิมทุกทีมีแต่มีแต่ที่จะ ทรุดโทรมไปเรื่อยๆเหมือนชีวิตคนเหมือนกันยิ่งแก่ก็ยิ่งทรุดโทรมยิ่งนานก็ยิ่งงอม ก็อยากจะให้ อยากจะให้ มีการปฏิสังขรณ์ขึ้นด้วยแต่ถ้าจะปฏิสังขรณ์อย่างไรก็ต้องเดี๋ยวคงจะต้องบอกบุญกับพี่กับน้องกับญาติกับมิตรกับญาติกับโยมนั่นแหละไปช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยเนาะคุณโยมเนาะถ้าได้มีโอกาสแล้วก็ปฏิสังขรณ์หรือว่าวัดไหนที่ญาติโยมอยากจะทำก็ มาช่วยกัน มาช่วยกัน วันนี้ ญาติโยมช่วยอาตมาวันหน้าอาตมาก็อาจจะช่วยญาติโยมไปด้วยเช่นเดียวกันช่วยกันคิดช่วยกันทำอันนี้เป็นถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีด้วยการ บำรุงปฏิสังขรณ์บำรุงวัดวาอาราม ก็เป็นถือว่าเป็นการทำบุญเป็นการสร้าง สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีร่วมกัน เดี๋ยวจะเป็นวันไหนนั้นก็คงจะต้องค่อยๆบอกกันต่อไป ยังไม่ได้กำหนดยังไม่ได้เจาะจง วันนี้เพียงแต่เกริ่นๆให้ได้ทราบไว้เท่านั้นเอง ก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้า วันนี้เวลาหมดหมดเวลารายการธรรมะสบายใจก็ขออำลาญาติโยมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรง เป็นต้นไปขอความสุขความเจริญความงอกงามไพบูลย์ความเป็นผู้มีอยู่มีกินมีศีลมีศักดิ์มีคนรักมีคนนับถือจงบังเกิดมีแก่ทุกคนทุกท่านคิดดีทำดี สบายใจก็ขอให้เป็น บุญเป็นวาสนาเป็นกุศลราศีให้แก่พี่น้องญาติโยม มีอยู่มีกินมีศีลมีศักดิ์มีคนรักมีคนนับถืออายุวันนะสุขะภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติตลอดกาลทุกท่านทุกคนเทอญ